ความรู้สึกหลังจากได้แชมป์มานะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับภูมิใจกับทีมงานและเด็กๆที่ฝ่าฟันอุปสรรคจนถึงได้แชมป์นะครับก็รู้สึกดีใจ
ภูมิใจครับภูมิใจกับเด็กๆทุกคนเราไปเนี่ยเราไปในรายการ ชิงช้าสวรรค์เนี่ยครูก็จะบอกเสมอว่าให้นักเรียนทำให้เต็มที่ เราเอาความเป็นของบ้านเราเอาไปโชว์เขาเอาไปทำให้ทุกคนได้เห็นว่า บ้านเรามีดีอะไร
การวางแผนฝึกซ้อมแต่ละรอบก็รอบที่หนึ่งก็รอบเปิดวงเรามีเวลาค่อนข้างเยอะสองเดือนนะครับในการฝึกซ้อมแต่ก็เป็นการเริ่มต้นเด็กๆก็มีปัญหาบ้างนะครับ
แต่ละรอบของการแข่งนะครับเราไม่สามารถแพลนตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายได้เพราะว่าทุกรอบที่ที่เราทำเนี่ยเราวางแผนแล้วก็ทำในแต่ละรอบให้มันดีที่สุดแค่นั้นครับถ้าเกิดเราผ่านเข้ารอบต่อไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมานั่งคิดใหม่แล้วว่า หนึ่งเราจะใช้เพลงอะไรสองเราจะให้เทียบคีย์เป็นคีย์ไหนให้นักร้อง ร้องให้ได้คีย์ที่รู้สึกว่าเสียงดีที่สุด ค่อนข้างจะเครียดพอสมควรครับแต่ก็เห็นเด็กๆเล่นได้ก็ มีความสุข
ปัญหาในการฝึกซ้อมในการแข่งขันก็ มีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราเพิ่งมาประกวดในรายการนี้จริงๆจังๆนะครับเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะเรื่องทุนทุนและปัจจัยในช่วงต้นๆพอหลังจากประกาศผลในรอบรอบเปิดวงแล้ว ก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาครับช่วยเราได้เยอะมากในรอบเพลงในรอบลูกทุ่งคืนถิ่นนะครับปัญหาก็มีค่อนข้างเยอะก็ต้อง battle นะครับซึ่งเป็นรอบที่ใช้คำว่ามากระดวงหลังจากนั้นวงก็เริ่มมีมีพลังหลอมรวมใจกันจนสู่ความสำเร็จนะครับ
เรื่องการต่อยอดวงในอนาคตข้างหน้านะครับก็ตอนนี้คิดไว้ว่าตอนนี้เรามีเด็กที่เรียนจบไปแล้วและมีเด็กที่กำลังเข้าใหม่ ก็เลยว่าช่วงเนี้ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ ทำคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็จะมีน้องๆเด็กนักเรียนคนใหม่เนี่ยค่อยๆแซมกันเข้ามาแล้วก็ ซ้อมไปด้วยกันเรามีโอกาสได้ไปแข่งขันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้น้องๆใหม่เนี่ยค่อยๆเข้าไปแข่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีประสบการณ์
อยากคงมาตรฐานของวงไว้ให้ได้นานที่สุดแต่จริงอยากอยากจะมีแมตช์ในการแข่งเพื่อพัฒนาคลื่นลูกใหม่ผสมกับทีมเก่านะครับ
ครับผมก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับก็ที่ผ่านมาก็ ผ่านอะไรมาเยอะครับทั้งการซ้อมทั้ง เรื่องเกี่ยวกับวงครับก็ ถือว่าหนักเลยครับ
แน่นอนนะครับก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้วเราผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ทั้งการแข่งขัน ที่แบบแต่ก่อนแค่เล่นเฉยๆ ตอนนี้ต้องมาแข่งขันกับคนอื่นอีกครับ
ก็เหนื่อยมากๆครับกับภาพพวกผมก็เครื่องเล่นก็ค่อนข้างเยอะครับ accessory เยอะแยะมากมายบางคนบางครั้งก็เล่นไม่พอกันครับ
ครั้งแรกนะครับก็ความฝันของพวกเราก็อยากถึงแชมป์อยู่แล้วครับ เป้าหมายมันก็ไปได้ไกลครับ ก็ดีใจนะครับที่ถึงนี่
ไม่คิดว่าจะมาถึงไกลขนาดนี้ครับ จากที่เอ่อเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และตอนนี้มาเป็นแชมป์ครับ ก็ภูมิใจครับ
ไม่เคยคิดเลยครับ เพราะว่าพวกผมแค่คิดแค่มาเล่นแค่รวมวงกัน ก็ไม่คิดว่าจะได้ไปแข่งรายการใหญ่ขนาดนั้น
คิดทุกรอบว่ามาโชว์วัฒนธรรมครับ ไม่คิดจะมาถึงแชมป์ขนาดนี้ครับ รู้สึกภูมิใจครับ
สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ การเตรียมตัวก็เราก็พยายามซ้อมอย่างเต็มที่ครับทำให้ได้ดีที่สุดครับ
ก็คอนเสิร์ตที่ถึงวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ทาง part ดนตรีก็ซุ่มซ้อมกันหนักหน่วงมากครับ เพื่อให้โชว์ที่ยี่สิบเก้าเราดีที่สุดครับ
ก็หนักเอาเรื่องครับ ซ้อมเพื่อให้คนดูได้เห็นถึงประสิทธิภาพของพวกผมครับ ว่าพวกผมมาได้แชมป์ได้เพราะอะไรครับ ติดตามโชว์ของพวกผมด้วยนะครับ พวกผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและขอบคุณที่สำหรับการเดินทางที่ผ่านมาที่อยู่เคียงข้างกันมาครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับที่ให้กำลังใจเรารอบแรกจนถึงเป็นแชมป์ได้ครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจตั้งแต่รอบแรกจนถึงที่เราเป็นแชมป์ครับ แล้วก็ฝากถึงคอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบเก้า ด้วยครับ